เขาวัดเขาวัดพี่น้องมา้นี่บุกเคยมาจะเถื่อพี่น้องบุกเคยเห็นจะเถื่ออีกสภาปญัญญาการนะพี่น้องวัดยันยี่พี่น้องเล้ย ลงผอโซทอนบุกยมาจ้กเกลีอบุกเห็นเจกเกลือเปล่ามาอะไน่ไปลงพอโซทอนพี่นะ